แล้วเอา carry มาสองตัวทำไมอะพี่
แหมดี หายอะไรกันเมืองอ่ะ
เอาสลิมฟาร์มดิพี่ สลิมฟาร์มเลย
เออเอาสักที
มีคนหลุดเหรอพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เมียมันโทรมา
อืมไม่มีเมีย
อ๋อ มีแล้วก็ไม่บอก
ไม่มีเมีย
เชื่อดอก
ไม่มีนี่พูดไม่รู้เรื่องไงวะ
พี่จะต่อยหนูแล้วแหละ โอ้พี่ไปแย่งเขาฟาร์มโอ้โหนี่คือ
กินมึง
step pro player
นอนอยู่แล้วน้อง
แป๊บนึงแป๊บ
ไม่ต้องห่วงเธอรีตึง
อ๋อหนูรู้แล้วพี่ตึง ไหนไม่เห็นตึงเลย โดนดึงแล้วเห็นไหม พี่โกลี่พี่ไม่ต้องไปแย่งเขาฟาร์มหรอก
ไม่บอกว่า
พี่มาช่วยหนูเถอะ หนูร้องขอแล้ว พี่โกเวลี่พี่จะไม่เดินมาช่วยพวกเราหน่อยเหรอ โกเวลี่เขาไม่ขึ้นมาช่วยเลย เขาเดินเลนหน่อยสิ พี่โกเวลี่เดินเลนหน่อยค่ะ
มันชื่อตัวอะไรนะ
มึงดูแลเด็กกูดีๆดิกู
กาเวลี่
กูดูอะไรนะเขาต้องดูแลกู
ป้าพี่